สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสลากินแซ่บนะคะ ในช่องสลากินแซ่บค่ะวันนี้น้องสลามีแนวมา สู่พี่น้องกินเนาะค่ะแซ่บๆกับน้องสลา ส้มตำปูปลาร้าเนาะค่ะโคกง่ายๆพี่ อืมมึงได้อพุ่น ป๊าด มึงกินละพุ่น อืมเต็มโคกเนาะค่ะ แซ่บๆกับน้องสลาพี่ เอิด น้ำยางดำเนาะค่ะ อ่ะขอโทษหลายๆเนาะเสียงดังเนาะค่ะ มามาค่ะ มาเบิ่งแนวกับแกงนั่นนี่พี่ ใส่ปูหน้าดองเต็มถาดเลยนะคะ ใส่บักกอกพร้อม แบบแซ่บเลยนะคะ เมนูมื้อนี้ อืม สลายยกขึ้นจักหน่อยเนาะมันบ่เห็น อ่ะ จังซี่เนาะ อืม มาแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้น้องสลามีกุ้งตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ เอามากินกับ แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะ ตัด กุ้งตัวใหญ่ๆพี่ เอามาเฮ็ดสู่กิน อืม เห็นบ่ค่ะ อืม ไว้ตรงนี้แหละ กะสิมีมะระขี้นก สละใส่ตรงนี้เด้อบัดนี้ โอเคเอามากินกับ ผ่าเครื่องเอาเม็ดออก เออแนวกลับ แล้วก็สิมี หน่อไม้ต้มพร้อม บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะแนวมัก แนวมักหลายน้องสลานี่ ก็สิมี นี่ ขาดบ่ได้เลยโลด หนังไก่ทอดเนาะค่ะ กรุบกรุบกรอบกรอบ ใส่ตรงนี้ มามาค่ะมากินข้าวแลงกับน้องสลา ใส่ตรงนี้นะ อืม มาบานนี้ค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อ นะ นี่คือ นี่ น้ำดำๆน้ำนัว สีสันมาก อืม รสน้ำไหมคะนี่จิ้มน้ำกัน อืม แต่น้องสลาขาดบ่ได้เด้ ผัก ผักพายค่ะ ใส่ตรงนี้แหละ ใส่ถั่วงอกไปนะมักมักแห้งหลายกับถั่วงอกนี่แหละ ใส่ไปตรงนี้ นี่แหละกินกับข้าวเหนียวพร้อมพี่ ขาดบ่ได้เด้ มาเด้อมาเด้อ ข้าวคำใหญ่กับน้องสลาเนาะค่ะ มามาค่ะ มาแซ่บๆกับน้องสลาเด้อ อือเอาข้าวพี่ล่ะ กินกับข้าวก่อน ง่ายๆเด้อน้องสลาเนาะค่ะกินข้าวกับส้มตำก็แล้วเด้ มันก็มีแนวกลับนิดๆหน่อยๆเนาะ อือ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ เอากุ้งมากินกับ ย่างมาใหม่ๆหอมๆเนาะค่ะ อืม นี่ก็คำใหญ่ๆแบบนี้ มีขาปูพร้อม บ่ได้เลยค่ะน้องสลาเคยถือมันปากคอแล้วเนาะระวังเด้อค่ะขาแหลมๆเพิ่นนี่ มันกินก็ต้องเคี่ยวให้ละเอียดเนาะอันตรายนะคะแหลมแห้ง มาค่ะคำใหญ่ๆกับน้องสลาเนาะแซ่บๆนัวๆนำกันค่ะ อืม มะระขี้นกค่ะ เอาเป็นผักกินกับนี่เนาะ อืม อืม แซ่บมาก หนังไก่ทอด หนังแห้งเลย บักหุ่งเพิ่มเนาะค่ะมาตำมื้อนี้เนาะ บักหุ่งมาจากสวนของโซล่า อืม มามาค่ะ อืม แซ่บนัวแฮงค่ะ อืม มาใหม่ เข้ากัน แซ่บ ถูกใจได้ ถั่วงอก อืม สูตรสลัดกินส้มตำข้นเด้อค่ะ มันยังสิได้น้ำนัวนำ แซ่บ อืม เนี่ย อืม เครื่องจัดเต็มเลย ใส่บักกอกไปสองหน่วย ใส่ทั้งบักกอกน้ำบักนาว น้ำมะขามเปียก อืม นัวแฮง มามาค่ะ สุหม่องสุบ่อนที่เขามาเบิ่งคลิปน้องสลาอยู่ตอนนี้เนาะ ช่วงนี้น้องสลาสิได้เฮ็ดคลิปเกือบทุกมื้อเลยเนาะค่ะ เลิกงานเร็วบาย อืม อืม หุงข้าว อืม ผักพายค่ะ อืม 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 น่ากินกับของเขาหลามมันอย่างนี้แน่กับแจ่วเลยค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ อืม อืม กุ้งตัวบักใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ๆมันๆเนื้อหวานๆเนาะค่ะ หอม เอามาย่างละหอมค่ะ แซ่บพร้อม จัดเด้อค่ะมื้ออื่น คุณว่าโอ้ยเห็นน้องสลากินก็อยากนำเด้เนาะมามาค่ะ มากินนำกัน บ่ว่าสิเป็นทางไกลทางไกลเนาะค่ะ ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ มาเด้อมาเด้อ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ